แล้วก็ภารกิจเช่นเคยครับ ประแจโซ่ต้องมาแล้ว นะครับ ถอดเจ้าน็อตจานไฟตัวนี้นะครับ เพราะว่า เจ้านี่เอาไม่ออกแล้ว ครับ เจ้า สิบแปด สิบแปด โวลต์ สิบแปด อ่า สิบแปด โวลต์นะครับ สิบแปด โวลต์มิล ไม่สามารถนำออกนะครับ เราเลือกใช้ตัวนี้เลยอะเบอร์สุดท้ายแล้วนะครับ มันจะมี มันจะมีเบอร์อยู่นะ ตัวนี้ก็คือเบอร์หนึ่งก็จะแรงน้อย แรงขึ้นไป เบอร์สามเนี่ยเราเลือกเบอร์นี้เลยนะครับ มันยังไม่ออกเลยนะครับ ดังนั้นต้อง ใช้ไม้เด็ดขาดครับ เป็นเครื่องมือโบราณ ประแจโซ่ และเราก็เจออีกแล้วครับ เอ็ม เอส หนึ่งแปดศูนย์ น็อตจานไฟถูกไขมาแน่นมาก เอาไม่ออก เราเคยใช้ประแจโซ่ตัวนี้พร้อมกับ ก้านตัวนี้ และ คอม้าตัวนี้ จับร่วมกับปากกา เรายังไม่เคยบอกนะครับว่าวิธีการจับแบบนี้ มันมีข้อควรระวังอยู่ เราจะจับจานไฟ กับปากกาเนี่ยแค่แผ่วเบานะครับ ซึ่งมันจะขยับได้แบบนี้เห็นไหม เราจับแค่แผ่วเบา เราไม่ต้องการบีบให้มันแน่นหรอก เราจับเพื่อให้มันช่วย ไม่ให้มันดิ้นเฉยๆ ส่วนการไขออกอ่ะมันอยู่ที่ตรงนี้กับตรงนี้นะครับ มาดูวิธีการเอาออกกัน เน้นนะครับ อย่าจับปากกาบีบไปที่จานไฟอย่างแรงนะครับ ไม่ดีจานไฟเป็นอลูมิเนียม ซี่พัดลมมันจะมีปัญหา เราจับแค่แผ่วเบาเท่านั้น อย่าให้มันหล่นเป็นใช้ได้ เอาประแจโซ่ใส่เข้าไป เอาก้านยาวใส่ แล้วเราก็ไขสวนกัน อืม แบบนี้ <laughs> จะล้ม ประแจออก แค่นี้น็อตมันก็ออกแล้วนะครับ ได้แล้ว ถามว่าทำไมพอใช้ประแจโซ่แล้วมันออกง่ายจัง แต่เจ้าตัวเนี้ย นี่ พละกำลังมันเยอะนะ เจ้าตัวเนี้ย แต่ว่าไม่สามารถเอาชนะตัวนี้ได้ สองตัวนี้ลองเทียบกันดูสิครับ สองตัวต่อกัน ยาวประมาณ เกือบเกือบสองเมตร เวลาเราบีบสวนกัน มันจะสร้างโมเมนตัม อย่างมหาศาล ถ้าใครเคยเรียนเกี่ยวกับเรื่องแรงนะครับ โมเมนตัมก็คือแรงคูณระยะทาง มันก็เกิดระยะทาง นะครับ โมเมนตัมจากที่เรากดเนี่ย พอแขนมันยาว แรงกดมันก็มหาศาล ซึ่งแรงกดมหาศาลเนี่ยมากกว่าตัวนี้ มันก็เลยทำให้ตัวนี้ออก แต่ ข้อควรระวังที่เน้นที่สุด จับปากกาอย่างแผ่วเบา ตัวนี้ต้องขยับได้แบบนี้นะครับ อย่าจับแน่นนะ ไม่งั้นมันจะเป็นรอย มาลุ้นกันว่ามีกาวล็อกไทไหม อืม ดูภายนอก ไม่น่ามีเนาะ อ่ะ เดี๋ยวไปตอกออกกัน อุ้ย กลับมาบนโต๊ะ เราจะเอาออกกันนะครับ ถ้าไม่มีกาวกันคายมันจะออกง่ายๆเลย นะครับ เอ้า <laughs> หลุดแล้ว โอ้ สรุปไม่มีกาวกันคายครับ มันจะหลุดตั้งแต่เมื่อกี้แล้วแหละ เห็นไหม รอยเขาล็อก น็อตตัวเมียซะ แบบ จานไฟแบบว่าเป็นรอยยู่ยี่ยู่ยี่เข้าไปเลย แล้วก็มาดูนะครับ ผลงานจากที่เราใช้ปากกาล็อกอย่างแผ่วเบาเห็นไหมครับ จานไฟก็ไม่มีจุดที่เสียหายเลยทั้งสองฝั่ง นะครับ เพราะว่าเราไม่ได้ต้องการล็อกจานไฟให้อยู่กับที่ เพราะว่าการที่เอาน็อตออกเนี่ยมันใช้เครื่องมือ ไอ้สองตัวนี้เท่านั้นเองนะครับ เป็นก้านยาวสองตัวเนี่ยนะครับ ก็คือเป็นประแจ จริงๆแล้วมันคือประแจปอนนะ แต่ว่ามันพังแล้วนะครับ ยาวประมาณ สองฟุต แล้วก็เจ้าตัวคอม้า ตัวนี้นะครับ ก็ยาวอยู่นะครับ โอเค ก็เป็น อีกเทคนิคหนึ่งนะครับ ที่เราจะถอดจานไฟ ของ เอ็ม เอส หนึ่งแปดศูนย์ เมื่อน็อต ช่างเขาไขมาแน่นมาก โอเคครับ